สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนครับ เกษตร พันธุ์ร็อคนะฮะ วันนี้จะพา ทุกคนมาดู คุณแม่มือใหม่เลี้ยงลูกนะครับ ที่เห็นยัวเยียอยู่นี้เป็นน้องเขานะครับ ไม่ใช่ลูกลูกเนี่ยตัวเล็กกว่าใครอยู่เนี่ย นะครับเพิ่งคลอดเมื่อคืนนี้แหละ ลูกตัวเองมันน้อยก็เอาน้องมาเลี้ยงซะเลยเนาะเนี่ย ขาประจำสี่ตัวนี่จะมากินนมพี่สาวตัวเอง เนี่ย ให้น้องกินมั่งเด้อนั่นนะ มันจะโตไหมเนาะ มันกินนมไม่ทัน กินนมไม่ทันนะ <laughs> โอ้ยเนาะ เอา อันนี้ คือน้องยาย่านะครับ ก็ได้ผลิตหมูป่ารุ่นต่อไป เป็นหมูป่าเพศผู้นะครับ โอ้ตัวกระจิ๊ดเดียว มีตัวเดียวได้ไงท้องเบ้อเร่อโอ้เนาะ โอ้ยแย่งนมกับพวกน้าๆอยู่นั่นเอาเอา เออ เอาเอาไปเขี่ยลูกตัวเองไม่เขี่ยน้องตัวเองเนาะโอ้ย เอาเอา ตอนนี้ก็สบายสบายเลยสบายพวกน้าๆนะครับ เพราะว่า กินนมแม่มั่งกินนม พี่สาวมั่งนะครับ พวกน้าๆเนี่ย อ้วนกัน จ้ำม่ำเลยนะครับ ว่าแล้วมันจะต้องคลอดแต่นึกว่าจะมีประมาณสักสี่ตัวนะครับ บางทีคุณแม่มือใหม่เนี่ยเราเรา แบบ คาดไม่ได้นะครับ ว่าจะ มีสี่ตัวห้าตัวนะครับ บางทีท้องดูเหมือนจะใหญ่แต่มัน ก็ได้แค่ สามสี่ตัวห้าตัวอย่างอย่างอย่างเยอะไม่ไม่น่าจะเกินห้าตัวคุณแม่มือใหม่นะครับ นี่ไม่เป็นไรหรอกซ้อมไว้เราจะได้ดูวิธีการ เลี้ยงลูกเขาเขาให้นม เขาลูกกินดีไหมนะครับบาง บางตัวเนี่ยแม่พันธุ์ไม่ยอมให้นมดูด ไม่ยอมให้นมลูกเลยก็มีนะครับ จะเป็นความยุ่งยากสำหรับเราต่อไปนะครับสำหรับ คนเลี้ยงต่อไป นะ กินหลายๆไอ้หำแหละ จะได้โตไวๆเนี่ยสนุกกันเลยเดี๋ยวแย่งนมกันอ้าวนมมันมีตั้งเยอะไปแย่งกันทำไมก่อนเออ นะครับ เนี่ย น้ำนมน้องยาย่านี่นะจะมาดีอยู่แต่ มันมีเยอะก็ยังว่าแหละนะครับ ก็ยังแย่งกันเหมือนเดิมอยู่ มีเต้าตั้งเยอะ ยังแย่งกันอยู่เนาะ โอ้ น้องยาย่าเนี่ยดูเหมือนเขาจะมี เต้านมพิเศษงอกขึ้นมานะครับ เป็นเต้านมที่แบบ หมูป่าทั่วไปไม่น่าจะมี มันมันน่าจะมีแค่สิบสองเต้านะครับ ผมว่าน้องยาย่าน่าจะมี สักหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้โห เกินมาเต้าหนึ่งหรือเปล่าวันเนี้ย เออเนาะ เอา เกินมาก็ไม่ใช่ของเสียหรอกเป็นของถือว่า หรือเต้าเทียมกันแน่วะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ถ้า ถ้าหัวนมที่มีเกินมาไม่บอดนะครับ น้ำนม แม่รวยๆนี่จะไม่ค่อย สงสัยจะไหลไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็เลย สังเกตดูลูกๆเขาจะ และเขาให้นมลูกแป๊บเดียวเขาก็เลิกให้อาจจะมีแบบ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดฟันหมูป่านะครับ หมูป่าแรกเกิดจะมีฟัน ฟันหน้ามันจะคมบางทีอาจจะ มีการ ขบเต้านมแล้วทำให้แม่เจ็บแล้วไม่ยอมให้ลูกดื่มนมนะครับ เนี่ยคือปัญหาประเด็นสำคัญ นมหัวนมเป็นแผลแล้ว แม่หมูก็จะไม่ยอมให้ลูกหมูดื่มนมนะครับ จะมีปัญหาต่อการเจริญเติบโตของลูกหมูได้นะครับ บางคนเขาก็บอกว่า ต้องตัดฟันนะครับ แต่นี่เราไม่ได้ทำหรอก เราก็ปล่อยๆแบบธรรมชาติไปเลยนะครับ สังเกตดูว่าเต้านมของแม่ยาย่าเนี่ยน่าจะมีแผลอยู่ เต้าหนึ่งนะครับ สงสัยจะรอยฟันของ น้องๆนะครับ ดูเนี่ย ปล่อยน้องๆมา ตาบตาบนมตัวเอง เอ้า ให้ลูกกินมั่งเด้อยาย่าเอ้ย ไม่โตเด้อน่ะ จำม่ำเลยนะครับ อีก ไม่กี่วันก็ จะถึง ครบหนึ่งเดือนพอดีสำหรับลูกหมูนะครับ คอกนี้นะครับ น่าจะประมาณสักอาทิตย์กว่าๆ มาถึงเดือนหนึ่งเราก็ ถ้าเรายังให้นมให้เขากินนมแม่อยู่ก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเรา แยกเลยก็ได้นะครับ เรามาให้อาหารเสริมเนาะ แล้วก็โต ตามวัยเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับก็ให้ เยี่ยมชมลูกหมูนะฮะที่เกิดใหม่ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ